สวัสดีค่ะโอ้สาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง <laughs> อย่าบายก็อย่าจวงมาช่วยทำไข่มดแดงเด้อค่ะ พี่น้องได้หลายเด้อค่ะจักโลกกว่ามื้อนี้ พี่น้อง
ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดง
คนหนองหัวฟานเด้อค่ะวันนี้ <laughs> เออ
สั่งได้นะคะส่งถึงกรุงเทพเลยค่ะ ส่งถึงกรุงเทพค่ะ
ใช่
วัดดีดวดนะคะ เอาเปล่า
เออ ไข่งามๆเนาะ
วันชัย เอาไหมวันชัย
โลละเท่าไหร่ยาจวง
โลละ400 500 เอามา
500 มันขึ้นนะของขึ้นเดี๋ยวนี้ก็เลยขึ้นตามเขา
ค่ะ เอาเปล่า ส่งถึงวัดดีดวดนะคะ
เออ
ปลาไหลเอาไหม วันชัย
มาดูไข่มดแดงกับสาวอยู่เด้อวันนี้ยาจวงกับยาบายค่ะ
เอาไข่มดแดงไหมลูก
มาช่วยทำค่ะพี่น้อง ยาบายเอิ้นมาเฮ็ดไข่มดแดง
จะไปแย่กูทำไมเนี่ยเจ็บเหรอ
ทำไมตรงนี้
บ่
เออเอาจะได้ดูแหละ
บ่ เจ็บ
เออ
เจ็บ
สองนิ้วลูกลำกลัว
คนนึงกำลังเห็นเดี๋ยวนี้
เอาดูไข่ดูไข่โอ้โหพี่น้อง งามงามวันนี้ได้จักโลกลัวแล้วค่ะ พี่น้อง บ่ได้ไปไกลเด้อค่ะ พี่น้องไปตาม ข้างหัวเฮาบ้านเฮานี่แหละค่ะ
ปลาเฮ็ด
ป่าเฮ็ด ป่าเฮ็ดตะยุงค่ะพี่น้อง
เราตะยุงเกี่ยวไอ้ มึงไปเจ็บมาหมด
แต่ยุงแต่ยุง
ไม่เกี่ยวตัวคนละยุง สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะวันนี้เนาะ งามอีหลีเนาะไข่มดแดงเนาะ จะโจ้ต้องไปหาผักหวานในยาบายมีไหม ก็ถามยารัดยา
เขาบ่อยู่
เขาบ่อยู่
เนาะ อยู่กับบ่ได้มายายวันยายเกือไปขายยาก็บ่คิดอะยาออกเต็มเลยยาจวง
ฉันนั่นดิจีอ้วนอ่ะ
เขาหดน้ำเอายาพาหดน้ำเอาน่ะ
พอแล้ว ไปเยอะเลย
เยอะแยะเลยเนาะ
โลละ จะลูก 500ค่ะ500นี่แม่
เองต่างหากเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่เป้ง
ขัวเนาะรสดีเนาะ
ขัวใส่รสดีเอออร่อยมันก็เจาะ
ไว้ทั้งนั้นเลย
มันตึกเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสาวอยู่อีสานโคราชหากินพี่น้อง งามอีหลี นี่ปิ่ง
มันตึบเลยเนาะ
ยาจวงขัวใส่รสดีเนาะ
อยู่อดไว้ทิ้งก็
ยาจะไปเก็บทำไมเรื่อยๆ
เก็บบุ้งออก
ไข่งามอีหลีค่ะมื้อนี้หมานค่ะพี่น้อง <laughs> สาวอยู่ ไปมือใดกับหมานเด้อค่ะพี่น้อง เออ
ลองเอาไหมในไข่แซ่
เอาไปใส่
เอาเดี๋ยวใครก็ให้เดี๋ยว
เห็ดเด็ดกระเทียมใส่
นี่นะ
หอมแดง
นี่นะ
นี่น่ะไข่แซ่
ก็นั่นเดี๋ยวไป
ทำยังไง
หอมแดงทำอย่างนี้แม่
ทำยังกินกับเขา
ไปกินได้แม่เด้ไปกินได้แม่เลย
ใช่นี่อันนี้ก็เอาไปกินกันเดี๋ยวจะให้อยู่
ไปกินได้แม่
ให้ยาบายถ้าไม่กิน
บอกกูบ่ทำให้มันผิดหรอก
เอาไข่เซนอันนี้มึงก็ไปขายไปเถอะ
บอย่าเดี๋ยวจะแบ่งอยู่จะหน่อยอยู่เพราะว่าให้กินได้ไม่ใช่ดอกนานๆได้มากิน ไม่ซีเรียสค่ะพี่น้องไข่มดแดงสวยๆเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> งามอีหลีเนาะ มือใดก็หมานหมานสาวอยู่มื้อนี้แย่คางรั่วเด้อค่ะพี่น้อง
เจ้าถุง
น่าถือว่าถุงนั้นกระตาเด้อ เอากระตาลงมายางกระตาลงมาจังสิหาเห็น ซื้อถุงมาไว้อยู่ถุงหน่อย ไข่งามๆเด้อพี่น้องวันนี้สาวอยู่มีออเดอร์สั่งเด้อค่ะพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ บ่ได้น้ำเย็นมากินยัง ไข่งามๆเนาะพี่น้อง สะโอน
อันนี้บ่ต้องไปต้มเดี๋ยวหอมแดงใส่หอมแดงใส่ก็
นี่นะ
ใส่ข้าวคั่วก็กินได้เลย
เบิ่งกระสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้หมานคักหมานแน่ค่ะพี่น้องมีแต่ไข่อ้วเลยค่ะพี่น้อง สาวอยู่ มาแต่บุรีรัมย์เด้อค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยไปเลาะมดแดงอีกค่ะพี่น้อง โอ้ยก็ได้มาหลายอยู่เนาะวันนี้เนาะหมานจริงๆค่ะไปวันไหนก็หมานค่ะพี่น้อง ไข่งามๆเด้อค่ะ จะอ่อนเนาะไอ้จวงเนาะ เป็นแย่มันหลายมือแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เริ่มมีแม่ดำแล้วค่ะนี่เห็นบ่ เขาก็สิเริ่มไปทั้งเขาแล้วค่ะแม่ดำค่ะพี่น้อง คือสิไหว้เนาะ
แล้วก็เฮ็ดออกมาอีกเนาะ
เดี๋ยวก็ได้หาเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง ฮ้อนเอาจริงๆ
ฝนตกแล้วหึมออกเลยเนาะ
ออกได้อย่าจวงให้มันเอาออกจริงๆเห็ดโลจะโลเด้อพี่นั่นแกบ่มาเนาะถามอย่าบ่ายว่าอย่าบ่ายไปหา พี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> งามอีหลีเนาะ
แม่เอ้ยไปหาถุงตกบ้าน
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สาวอยู่เด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ